สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยไมล์ไม่ถึง 100,000 โลนะครับ ใครที่กำลังตามหารถ Toyota Altis ไมล์น้อยๆ รถเดิมๆ ประวัติศูนย์นะครับ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis รุ่น 1.6 ตัว G นะครับ ปี 2017.18 ตัวโฉม Minor Change นะครับ รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะฮะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ไมล์ก็น้อยนะฮะ รถก็รถเดิมๆ ประวัติก็ตรวจสอบศูนย์ได้นะครับ ไม่มีคันไหนครบคันเท่าคันนี้แล้วนะครับ กระจังหน้าโฉมนี้นะครับ ได้เป็นโครเมียม 2 เส้นนะครับ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลาง จำเลขทะเบียนไว้นะครับ 7กไก่ขอไข่ 2069 กรุงเทพมหานครนะฮะใครที่ชอบคันนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ 0894807362 ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรของผมสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ รีบทักเข้ามานะครับสำหรับรถ Toyota Altis ที่ไมล์ไม่ถึงหลักแสนเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เหลือคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ รีบทักเข้ามาด่วนเลยนะครับ สำหรับไฟหน้าคันนี้นะครับ ได้เป็นไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานแบบ multi-reflector นะครับ ไฟหน้าดวงใสๆไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ทั้ง 4 เม็ดนะครับ และก็ไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับ ไฟเดิมๆนะครับทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ รถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างตัวรถอยู่แล้วนะครับ ตัวรถเนี่ยไม่เคยมีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัด รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ คันนี้ปรับสภาพแล้วนะฮะกระจกทุกบานนะครับมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าตัวกระจกเนี่ยก็เป็นกระจกตัวเดิมแท้นะครับ จากศูนย์นะครับ ไม่เคยแตกหรือว่าเปลี่ยน นะครับ ส่วนล้อและยางคันนี้นะครับ ได้เป็นล้อแม็กปัดเงาขอบ 16 สภาพสมบูรณ์ 100% นะครับ ไม่มีรอยเบียดขอบถนนเลย แม็กสวยๆ สภาพเดิมๆ ใสๆ นะครับ ล้อแม็ก 5 รู ส่วนยางคันนี้เนี่ยได้เป็นยางดันลอปนะครับ ยางดันลอปปี 2020 สัปดาห์ที่ 10 นะครับ รหัสยาง 205/55R16 นะครับ ดอกยางพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ดอกยางพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงาของตัวยางนะครับ โครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ โครงสร้างจุดเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะครับ มีร่องรอยของการพ่นกันสนิมให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจทักมาสอบถามด่วนเลยนะครับ 0894807362 นะครับ ภาษีพรบต่อให้หมดปีหน้านะครับ ใช้กันยาวๆนะกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับและพับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกุญแจเป็น smart keyless นะครับ คันนี้เป็นปุ่ม push start เรียบร้อย นะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับเสาบีเดิมๆประตูตัวน็อตไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดของตัวน็อตประตูนะครับแผ่นเพจเดิมนะครับเลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มสามารถนะครับแคปภาพนะครับแล้วก็นำไปตรวจเช็คประวัติที่ศูนย์ได้เลยรถจดปี 2010รถคันนี้ผลิตปี 2018 เดือน November นะครับคันนี้จดปี 2018 นะผลิตปี 17 นะครับขออภัยผลิตปี 17 ปลายปีนะครับจดปี 2018 นะครับราคา 459,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่ถึง 100,000 โลนะครับไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับในส่วนของตัวเลขไมล์เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถก่อนนะครับเบื้องต้นผิวพรรณตัวรถคันนี้นะครับสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆนะครับรถสีเสมอกันทั้งคันรถสวยมากนะครับฝาท้ายเดิมนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายได้เป็นโครเมียมนะครับไฟท้ายเดิมแท้ศูนย์แบบ LED นะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยครบถ้วนนะครับโลโก้บอกรุ่นอยู่ครบด้านล่างมีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่3นะฮะ ฝากระโปรงท้ายก็เปิดจากรีโมทได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับรองรับน้ำมันได้สูงสุดถึง E85 ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับที่ปลดละวางมาตามรอบนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับรอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆสวยๆนะครับตัวน็อตฝาท้ายเดิมไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดฝาท้ายเดิมแท้ศูนย์นะครับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลย 0894807362 นะครับไม่ต้องคิดเยอะรถสวยมากจริงๆนะครับอยากให้มาดูตัวจริงเลยนะครับ ชุดเครื่องมือนะครับแม่แรงยางอะไหล่ที่ติดมากับตัวรถก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับโครงสร้างด้านหลังเดิมๆรอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตนะครับเดิมๆไม่มีร่องรอยของการเจาะตัวถังนะครับติดแก๊สหรือว่าร่องรอยการตัดต่อสำหรับตัวรถคันนี้นะครับที่สำคัญประวัติศูนย์โตโยต้าตรวจสอบได้ทั่วประเทศเลยนะฮะคันนี้ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันผมขอสตาร์ทเครื่องเลย โอเคทีเดียวติดนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะอ่ะสำหรับภายในคันนี้นะครับเราจะได้เป็นสี two-tone นะสีดำตัดกับสีเบจ part เดิมจากโรงงานนะครับเบาะหนังสีเบจสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมไล่กันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ แผงประตูนะครับที่พักแขนจะได้เป็นหนังสีดำกระจกปรับขึ้นลงออโต้มีระบบ central lock นะครับมือเปิดได้เป็นโครเมียม นะกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับตัวแอร์เนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบใบพัดนะครับด้านซ้ายและก็ด้านขวาปุ่ม Engine Start นะครับหรือว่าปุ่ม Push Start ที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับและในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัยนะครับหนังเป็นพวงมาลัย multifunction คันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด7ใบรอบตัวรถนะครับ ส่วนไมล์อยู่ที่ 944 โลนะครับ ไมล์แท้ตรวจสอบได้ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะครับ รถเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ เครื่องเล่นวิทยุซีดีเดิมๆจากโรงงานนะฮะ สามารถเสียบสาย AUX USB ได้นะครับ แล้วก็มีระบบกันลื่นไถลให้เรียบร้อยนะ แอร์อนาล็อกช่องชาร์จไฟด้านล่าง 1 ช่องนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT 7 speed หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ ตัวสติกเกอร์กันรอยนะครับ ตรงเกียร์เนี่ยยังไม่ได้ลอกออกด้วยนะครับ เบาะนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ดูแลรักษาดีสะอาดสะอ้านเลยทีเดียว ภายในกว้างนะครับแอร์เย็นอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ Toyota Altis นะฮะใครที่สนใจหรือว่ากำลังตามหารุ่นนี้อยู่ไมล์น้อยๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน และราคาไม่แรงมากด้วยนะครับ ยอดจัดก็ได้สูงนะฮะออกฟรีดาวน์ได้นะ ต่อให้ไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้นะครับ ขอรายได้ประมาณ 18,000 บาทขึ้นไปนะครับ ออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ ด้านหลังเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ มีช่องชาร์จไฟให้ 2 ช่อง ช่องเก็บของ 1 ช่องนะครับ หลังคาเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ อาจจะมีร่องรอยของการเปื้อนเล็กน้อยก็ตรงนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดให้ไม่มีปัญหา กระดูกงูก็เดิมๆนะครับ ทั้ง 4 มุมประตูนะครับ กระดูกงูเดิมแท้ศูนย์นะฮะไม่มีร่องรอยของการตัดต่อชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ ตัวรถทุกคันที่ทางบริษัทเพชรยนต์ซื้อมานะครับ ก็ได้คัดสรรนะครับ เกรดคุณภาพให้อย่างดีนะครับ รับรองว่าตัวรถเนี่ยไม่เคยมีประวัติของการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2017.18 นะครับ รถมือเดียวจากป้ายแดง 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์อยู่เพียง 95,000 โล เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบเดิมๆจากโรงงานขนาด 1.6 ลิตร 125 แรงม้านะครับ คันนี้เครื่องยนต์เดิมๆแท้ศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดู เครื่องนิ่งเงียบนะครับทำงานปกติรอย mark รอย QC อยู่ครบถ้วนชัดเจนนะครับ ตัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดหรือว่ารอยผ่าเครื่องนะครับสำหรับภายในตัวเครื่องเนี่ยก็สะอาด ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะครับ เป็นรถที่ใช้ในตัวเมืองอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้ส่วนโครงสร้างนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆหัวน็อต QC ยังอยู่นะครับ คานด้านในนะครับ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมชัดเจน ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดหรือว่ารอยขันนะครับ โครงสร้างนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ คานหน้าสีไม่มีผิดเพี้ยน คานไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะฮะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย 089-480-7362 นะครับผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยระบบเบรกเป็นแบบ ABS นะครับได้ดิสเบรก4ล้อ ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีช่วงล่างดีมากๆด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ประหยัดคงทนและทนทานเลยนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำใครที่กำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ